เยี่ยมที่นอนสาวคิ้วขาวตาคมสมใจ ฉันจะออกจากก็ย้อนไป อายุแค่นายละวันจะพอดี พอแม่บอกกระทงเรื่องกายและฉันเที่ยวเพียงได้มันจะดูคงดี ลมหนาวมาพัดลมราตรีที่แหลมโซพีก็ออกมาที่เมืองตรัง เจแลมนานาต้องพึ่งพาเสียงเพลงน้องนำฟังจะเราความรักยังจำอย่าสู้ทนหักเก็บงำมาหลายปี พอถึงคืนก็ออกมายืนละเลงอะไรรำพักเพลงให้ได้จังหวะดีๆไม่อย่างนั้นจะใส่เอาก็ดีละใส่ที่พอที่ได้คือละกี่สตางค์ น้องกบจ๋าส่งเสียงดังๆหน่อยเร็ว ยังไหวอยู่หรือเปล่า
เป็นลมไปรอบแล้ว
โอ้ ให้ใหญ่ให้ยาวให้ใหญ่ให้ยาวโอ้โอ้ โอ้ละนาย เฮ้ยเฮ้ย
ใหญ่โตอายุยืนยาวนะจ๊ะแม่จ๋า เฮียคิดไม่อื่นไง
เอาสักสักสัก เยอะมาก
นักเลงแกแลมแกเรา ผมยาวสีขาวเก่า หมดเลียวแรงเฝ้ารัก
ใช่หมดเรี่ยวแรงไปแล้ว
มีลูกคอยนางละพัดมีเอาใจ เป็นอาปีละที่ใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังห้ามดูกันไม่ได้ มาจากแฟนจะแจวรักษาใจพาจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง เฮ้ยกบตัวเมียกูเต้นไม่ไหวแล้ว
ล่าสุดแม่งกินไอติมไปแล้ว เยอะไปเยอะไป
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยดูเอา บัดนี้แกแลมแกเรา ก็ผมยาวสีขาวเก่าจำหมดเดียวแรงเฝ้ารักมีลูกคอยนางละพัดมีเอาใจแค่ว่าเป็นอา นี่มีดอกไม้โชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้เฮ้ยเพิ่งดังแต่แจ๊บแจ๊บตักใจอายุก็ไม่ไปทำโอ้โหเต้นห่วงเมียนิดนึง เต้นไม่ห่วงเมียมันเลย
ไม่เอาอะไรแล้วเมียจะเป็นลมอยู่แล้วนะ
เร็วเรียกเมียไปด้วย
รอบนี้สามชาติจัดไป
แต่คนที่มามาเทียนแล้วที่ข้าเราจะทำไมให้เกิดความรักทั้งใจมาถึงอยู่อยากจะเจอเนื้อคู่และกันจะเจอคนโดนมันต้องจะเจอจะอยู่ มันก็มาแทงเราลองใจให้เจ็บทุกครั้งที่เข้าไปพระเอกกับเราเขาก็ยังโศกตอนจบหมดในละครไทยอยากจะมีใครไม่เชื่อจองก็ได้แต่เจ็บก็โดนใจอยากจะกินตอนดอกไม้กับเขาแม้ว่าจะกินพวกกองไฟเพื่อคิดว่ารักทุกของจำใจใจเลยพบรักที่มีไว้หลอกอังคารไปเชื่อตัวเขาเพราะเขาให้เรากินน้ำได้สองก็เกิดมาเป็นอะไรก็หวังไม่ต้องอะไรไม่ดอกคุณหลอกความรักที่เขาให้กันไม่ควรจะหวังต้องโดนสวมทองแต่ว่าเขาได้สวมกอดเขาเขาคือหอใจไอ้กันสอดใจหอดเขาเพราะว่าไอ้สิไปหาไอ้คนที่ช่างก็คือเขาต้องมาคอยปวดหัวลูกหา ลาแล้วเธอพอแล้วหักไปทำไปเดี๋ยวมาจมหัวใจเสียเวมันหลอกให้หาแล้วน้องกระโดดเหหัวใจที่เทคนมันก็คุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเป็นจังไหนก็บอกเคยสมหวังมาจบฟังคอหัวใจมันสิพังบอกมีใครหาก็บอกเป็นยา จบเจ็บ
อนุโมทนา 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 นั่งลงครับ อ่ะพร้อมแล้วกล่าวตามครับ คนไหนยังไม่พร้อมยกมือขึ้น อ่ะแสดงว่าไม่มี วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ให้ดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้ จงไปสู่สุคติ ในภพเบื้องหน้า ขอเดชะบุญทานการกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญตน เก็บศพไร้ญาติ ล้างป่าช้าในครั้งนี้ เป็นทานบารมี ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว มีแต่ความสุข ความเจริญ โรคร้ายภัยพิบัติ อันตรายทั้งหลาย อย่าได้เกิดมี ขอผลแห่งบุญนี้ ส่งไปให้ถึง ซึ่งนิพพาน นับปัจจโยโหตุ ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมาโหสิกรรม แด่เทพเทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจ อมนุษย์ สัตว์โลกทั้งหลายทั้งมวล ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน ต่อหน้าและรับหลัง ตั้งใจไม่ตั้งใจ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ขอผลแห่งบุญนี้ ให้ข้าพเจ้าของครอบครัว ประสบแต่ความสำเร็จ ความเจริญ ทุกทิวาราตรี เชิญสาธุอนุโมทนาบุญทุกท่านครับ ส่งธูปขึ้นมาครับ แล้วก็ใช่ ดัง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 ใช่ ใช่ใช่ใช่ เอาเฮงเฮงเฮง เอารวยรวยรวย ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดขอเสียงคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหน่อยแล้ว ด้านในปรบมือ
วันนี้พี่ตะวันครับ
ฮะ
หลายๆคนเนี่ยเขาก็มาสองครั้งสามครั้ง
ครับ
คุ้นเคยกับน้องมันม่วงแล้ว
เออ
เคารพกติกาของเราว่าเวลาแห่นะครับทีละห้าทีมห้าทีม
เออ เออนะวันนี้เรียบร้อยดีมาก
นะครับมาทีหลังก็ต่อคิวกันอยู่เอาขอเสียงปรบมือดังให้กับพี่ๆที่ยืนรอต่อคิวด้วยครับ
ครับผม ขอบคุณมากอ่าเมื่อกี้หนองใหญ่สัตหีบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
มาขอเพลงพร้อมกับมอบรางวัลมาด้วย
โทรศัพท์นี่
เจอแล้ว
เอาเครื่องหนึ่ง
ห้วยใหญ่ห้วยใหญ่ห้วยใหญ่
อ๋อเหลือเครื่องหนึ่ง
อ่ะของเมื่อกี้ของน้องทราย
ครับ
เก็บค่าปรับไปเรียบร้อยแล้ว ไอโฟน สิบหก Pro Max
เออ
ครับ
หล่นหาย
ครับโอเค
อ่ะห้วยใหญ่หรือหนองใหญ่เลยนะ
ห้วยห้วย
หนองใหญ่สัตหีบ
ห้วยใหญ่
ห้วยใหญ่หรือหนองใหญ่
ห้วยใหญ่
ห้วยใหญ่
ห้วยใหญ่สัตหีบ
อ๋อ อ่าห้วยใหญ่สัตหีบ
ครับ
อ่ะ
ใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมจ๊ะ
ดู ใช่ดูจากคนแบก
ไม่เออไม่ใหญ่มันเป็นเริ่มเทิมด้วยนะครับ
อ้าวดู
อ่ะได้ข่าวว่าแถวนั้นผัวเผลอใช่ไหมจ๊ะ
ดูข้อมือด้วยดูข้อมือด้วย
เออเอาพร้อมแล้วบอย
สาวผู้เออเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจให้งานหลายปีบ่มีอะไรบนนิบัติรับใช้และสามีเรื่อยมามาถึงวันนี้แล้วขอให้หน่อยความเพียรปลดปล่อยในบ้างเถิดนาเป็นอนาเสียงเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยให้เท่าให้โทก็ลงขึ้นมาโกยผู้นำความมวลขอให้รวยรวยมาเป็นอาหารแล้วมีแต่คนรอรวยร่ำรวยร่ำรวยละละละทุกทุกคน คนไหนหน้าตาดีเราขอเสียงหน่อยเร็ว
อยู่ไกลซะเหลือเกิน
เสียงอยู่ใจเสียง
หัวใหญ่เสียงมา
ผู้เจ้าบ่เพลอเราขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แลกเลวทำเลวอย่างไรแค่ได้ละนาหารให้มันสุขใจต้องขออภัยและเด้อค่ะเมยาอย่าให้อาการและเนียนทาลูกให้ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่พอมาละผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆแล้วเมื่อบายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขใจจงก็อ่อนจากแป๊กจังเพื่อออกอาการจุยพวกเพื่อนำกันมาเด้อมา พูด เอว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 อะลุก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 
วัยรุ่นหัวใหญ่แล้ววัยรุ่นหัวใหญ่
คนในใจบุญเราขอเสียงหน่อยเด้อ ไปอยู่ไกลอีกแล้ว
มีคนอยู่ไหมครับเนี่ย
คนในใจบุญเราขอเสียงหน่อยเด้อบ่ได้แลกเลวทำเลวอย่างไรแค่เจ้านาให้มาสุขใจต้องขออภัยและเด้อค่ะเมียอย่าให้อาดาอย่านินทาลูกให้ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะ ตลอดเวลาเพียงแต่พอมาละผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆแล้วเมื่อตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือ
อย่าให้เสีย ห้วยใหญ่นะเว้ย ดูเอวห้วยใหญ่ดู ใหญ่ทุกอย่างครับป๋า
โอ้ยสวัสดีน้องเปียที่ยาแล้วได้ใช่ไหมเจอความรักฝังใจเราเคยได้ลุ้นอยากจะเจอเนื้อคู่แต่ดันมาเจอเนื้อคนตัวก็ต้องจะทนกันเลย เหมือนกับมาเชื่อมาลองใจเฮ็ดอย่างทุกครั้งที่มองใครพระเอกนำรักพวกในเดินความตอนจบเหมือนในละครไทยอยากเจอมีใครไว้เกี่ยวดองแต่ไม่เคยเจ็บเหมือนโดนไออยากเจอกินต้องกำมาแต่พอแมงว่าจะกินต้องต่อไฟเพื่อที่ว่ารักพวกผมลองใจแต่ยังคนรักที่มีไว้หลอกน้ำตาเราต้องไปเช็ดอกเขาเพราะเขาให้เรากินน้ำได้สองก็เกิดมาเป็นไรเลยก็บอกไม่ป้องอะไรไม่ดอกกุหลาบความรักที่เขาให้กันไม่ควรสมหวัง โดนสวมเอาแต่ว่าเขาได้สวมก็อ่อนเอาผ้าเอาไปหอดอาจจะทอดไปหอดเอาเพราะว่าไปหาไข่คนที่ช่างก็คือเฮาเราก็คอยปวดหัวถึงหากุลาบเด้อพอแล้วไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเลวมาลอกให้หาและนักกระโดนเทหัวใจที่ไปจากมันบ่ลืมหรอกกุหลาบดอกนี้เดียวนะมาแทงหัวใจเหตุจังใดต้องก็เคยสมหวังพอจะฟังทองหัวใจมันสิพังบ่มีไผหักก็บ่เป็นหยังดอกเสือ
ท่านใดที่ยังไม่ได้ทุบแล้วทุบแล้วเข้ามาด้านในนะครับขยับมาด้านหน้าครับ
เออมาแล้ว
ขยับมาเลยครับขยับมาเลย
ประชาสัมพันธ์ฮะสามทอพุเท่าสองตัวเก้าห้าห้าสีขาวอีซูซุไปขยับรถของท่านด้วยครับสามทอพุเท่าสองตัวเก้าห้าห้าไปขยับรถด้วยครับขอบคุณครับ
ใช่ หนึ่งสองสามคนแปดแสนกว่าคนมีเสียงแค่นี้ใช่ไหมใช่ ขอเสียงทีมงานเก้ากุมารหน่อยเร็ว เก้ากุมารเอ้ย เก้ากุมารเอ้ยถามอะไรรู้จัก ชายรู้จัก หญิงรู้จัก ขอเสียงคนรวยหน่อยเร็ว โอเคครับที่ดีพร้อมแล้วกล่าวตามครับวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน โอ้ยเสียงไม่ดังเอาใหม่ ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
ให้ดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้ จงไปสู่สุคติ
จงไปสู่สุคติ
ในภพเบื้องหน้า
ในภพเบื้องหน้า
ขอเดชะบุญทานการกุศล
ขอเดชะบุญทานการกุศล
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญตน
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญตน
เก็บศพไร้ญาติ
เก็บศพไร้ญาติ
ล้างป่าช้าในครั้งนี้
ล้างป่าช้าในครั้งนี้
เป็นทานบารมี
เป็นทานบารมี
ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
มีแต่ความสุข
มีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
โรคร้ายภัยพิบัติ
โรคร้ายภัยพิบัติ
อันตรายทั้งหลาย
อันตรายทั้งหลาย
อย่าได้เกิดมี
อย่าได้เกิดมี
ขอผลแห่งบุญนี้
ขอผลแห่งบุญนี้
ส่งไปให้ถึง
ส่งไปให้ถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ณปัจจโยโหตุ
ณปัจจโยโหตุ
ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอขมาอโหสิกรรม
ขอขมาอโหสิกรรม
แด่เทพเทวดาทั้งหลาย
แด่เทพเทวดาทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ภูตผีปีศาจ
ภูตผีปีศาจ
อมนุษย์
อมนุษย์
สัตว์โลกทั้งหลายทั้งมวล
สัตว์โลกทั้งหลายทั้งมวล
ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน
ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน
ต่อหน้าและลับหลัง
ต่อหน้าและลับหลัง
ตั้งใจไม่ตั้งใจ
ตั้งใจไม่ตั้งใจ
จากอดีตจนถึงปัจจุบัน
จากอดีตจนถึงปัจจุบัน
ขอผลแห่งบุญนี้
ขอผลแห่งบุญนี้
ให้ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว
ให้ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว
ประสบแต่ความสำเร็จ
ประสบแต่ความสำเร็จ
ความเจริญ
ความเจริญ
ทุกทิวาราตรี
ทุกทิวารา
เชิญสาธุอนุโมทนาคุณทุกท่านส่งธูปขึ้นมาด้านหน้าครับหรือไม่ผู้ชายก็รวบรวมขึ้นมาครับแล้วก็ใช่ ด้านในใช่ ด้านนอกใช่ ใช่ใช่ใช่ ปรบมือดังๆอ่ะด้านนอกเชิญครับ
ครับก็อ่ะผ่านไปอีกชุดหนึ่งนะครับมีเป็นเพิ่มอีกไหมฮะ ได้แล้วเนาะ อ๋อจัดทีมอยู่แล้ว
เดี๋ยวรอด้านในออกสักครู่แล้วกันจะได้ไม่ชนกันนะครับ
ครับผม ถ้าถ้าชนกันนี่ไม่เท่าไหร่ที่ถ้าระยองกันนี่แย่เลยนะ
แย่เลยนะ
เฮ้ย
คุณต้องมาก
นี่ขนาดมีตัวเดียวยังแป๊บให้
เวลามีสองตัว
มีสองตัวไม่กดที่อะไรสักอย่างเลย เอาพร้อมแล้วนะเอาพร้อมแล้วพร้อมแล้วก็ไปต่อเลยจ้ะเริ่มต่อไป
เรียนเชิญสาธุชนจะยาวไปยาวไป
หัวใจไม่รู้ โอ้แม่พุ่มพวงซื้อ พี่หลวงแล้วมา ที่เธอยืนยันเราเป็นหนักเป็นหนาวสิ่งที่สวยมามาและมีอะไร อยากให้เธอสัญญา
รอบนี้สามชอบครับ สวัสดีซอปุ๋ยแล้วก็ทีมงานคุณชายแซ่บด้วยจากร้านบะหมี่ไก่ฉีก ขายดีสุดในจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
จะแรงเธอรอเอาที่มีให้เธอเรียกชม และเธอจะลง เธอมาพบเธอลูกตา เธอจะทุกคำเธอที่แลกตา เพียงตาเฝ้ารอและเชื่อใจ เสมอว่าเธอนั้นแค่ไหน เรื่องมาที่แลกจะตายเพราะว่าเธอและทุกรู้เชื่อมา และพี่คอยนะนะทุกคืนทุกวันเวลา รอเธอกลับ หวนคืนและพี่รอที่เธอจากลาในห้าปีกว่า ยังไม่เห็นในเรา ไปอยู่ที่ไหน ว่าใจพี่รู้ โอ้แม่ผมพูดเธอพี่รู้ แล้วมา ให้เธอยืนยันรักนะนะ ว่าสิ่งที่เธอมา ไม่มีอะไร อยากให้เธอสัญญา
ไม่เพื่อหรอกน้องเพราะถ้าเธอจะลืมคนเก่า
จะลืมเรื่องราว ที่เธอนั้นเคยสัญญา และเธอออกเธอแค่เพียง ที่ช้ำและจำตาตาโทแก้วตา อยู่ในเธอจะเลิกมา
โอ้ มันจะมีรอบแล้วกันนะก็ซอฟปุ๋ยนะครับ แล้วก็คุณชายแซ่บ บะหมี่ไก่ฉีกครับ คุณภาพดีๆตรงนี้นะครับอร่อยที่สุดในแปดริ้วแล้ว ฝากติดตามด้วยนะครับ
ไปอยู่ที่ไหน ว่าใจไม่รู้ แม่ผมพูดจะเป็นพี่รู้ แล้วมา ที่เธอยืนยันว่าที่มา ว่าสิ่งที่ชวนมาบอกและมีอะไร อยากให้ฉันเลือกสัญญา
เราไม่พูดหรอกน้อง
เพราะถ้าเธอ ฉันลืมคนเก่าอ่ะ ฉันยังลืมนะ เพราะที่เธอนั้นเคยสัญญา รอรอ แน่เพียงและที่ฉันเลือกการตาถูกแก้วตา อยู่ในยายเธอฉันเลย มาชมแก้วตา อยู่ในยายเธอฉันเลย โอ้โอละเออสาใจหัวใจมา เอาไปคนเดียวเหมือนกัน ให้ใจนั้นมันเจ็บสักบ้าง มันจะได้เชื่อฟัง ไม่รักใครง่ายอีกแล้ว เอามีมาให้มา ไม่หมดเลยต้องโดนน้ำแห้ว อกหักเข้าแล้ว เจ็บดังในละหัวใจ เธอเคยอยู่ของเธอ ให้เรามันได้หาเรื่อง ชอบไปทำสิ้นเปลืองเอารักไปฝากทำไม แค่เขาทำเกินก็คิดเกินไปใหญ่ แล้วไงแล้วไงเธอต้องมานั่งล้างคอน้ำตา เธอจำไว้หัวใจเจ้าเราตอกและย้ำให้จำฟังใจ ใส่องค์หินฟังที่เอาไว้อย่ามักง่ายรักใครอีกเด้อ คงอีกนานเหมือนกันหัวใจรักจะหายอักเสบ ถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บอย่างไรก็ขอบใจเธอ ช่วยสั่งช่วยสอนหัวใจคนเธอ ผมรักคุณและของเธอ จะจดจำและฝังใจจนตาย อาโหโอลาเดือ สาใจหัวใจมากง่าย
ขอบคุณรางวัลจากซอปุ๋ยด้วยนะครับ คุณชายแซ่บนะครับบะหมี่ไก่ฉีกด้วยนะครับขอบคุณรางวัลที่มอบให้ด้วยนะครับ
เอา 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 ใช่ เอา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียตีมีอะไรเกิดขึ้นครับ ท่านใดที่เป็นเจ้าของรถนะครับหมายเลขทะเบียนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ไม่น่าจะมีนะ อ้าวพร้อมแล้วกล่าวตามครับ ใช่ อะไรนะ อ๋อ อ้าวใช่ใช่ใช่ ใครอยากเป็นเศรษฐี ด้านนอกน่าจะร้อนนะด้านในเอาเร็วๆเลย วิญญาณสัมปันโน
วิญญาณสัมปันโน
ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินวิญญาณสัมปันโน
วิญญาณสัมปันโน
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
วิญญาณสัมปันโน
วิญญาณสัมปันโน
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
วิญญาณสัมปันโน
วิญญาณสัมปันโน
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
ให้ดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้
ให้ดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้
จงไปสู่สุคติ
จงไปสู่สุคติ
ในภพเบื้องหน้า
ในภพเบื้องหน้า
ขอเดชะบุญทานการกุศล
ขอเดชะบุญทานการกุศล
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญตน
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญตน
เก็บศพไร้ญาติ
เก็บศพไร้ญาติ
ล้างป่าช้าในครั้งนี้
ล้างป่าช้าในครั้งนี้
เป็นทานบารมี
เป็นทานบารมี
ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
มีแต่ความสุข
มีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
โรคร้ายภัยพิบัติ
โรคร้ายภัยพิบัติ
อันตรายทั้งหลาย
อันตรายทั้งหลาย
อย่าได้เกิดมี
อย่าได้เกิดมี
ขอผลแห่งบุญนี้
ขอผลแห่งบุญนี้
ส่งไปให้ถึง
ส่งไปให้ถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ณปัจจโยโหตุ
ณปัจจโยโหตุ
ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอขมาอโหสิกรรม
ขอขมาอโหสิกรรม
แด่เทพเทวดาทั้งหลาย
แด่เทพเทวดาทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
พูดผีปีศาจ
ภูตผีปีศาจ
อมนุษย์
อมนุษย์
สัตว์โลกทั้งหลายทั้งมวล
สัตว์โลกทั้งหลายทั้งมวล
ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน
ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน
ต่อหน้าและลับหลัง
ต่อหน้าและลับหลัง
ตั้งใจไม่ตั้งใจ
ตั้งใจไม่ตั้งใจ
จากอดีตจนถึงปัจจุบัน
จากอดีตจนถึงปัจจุบัน
ขอผลแห่งบุญนี้
ขอผลแห่งบุญนี้
ให้ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว
ให้ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว
ประสบแต่ความสำเร็จ
ประสบแต่ความสำเร็จ
ความเจริญ
ความเจริญ
ทุกทิวาราตรี
ทุกทิวาราตรี
เธอสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน
เทอญ
อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโม ทนา
สุดยอดขึ้นเลยทีเดียวเชียว เอามือให้กับตัวเราเองนะครับด้านนอกเดี๋ยวเราแบ่งเป็นสองทีมนะครับเดี๋ยวให้ทางตรงข้างหน้ามาก่อนนะครับ
ระบบเขาจะเป็นยังไง
วัยรุ่นเมืองพัทยารอสักครู่หนึ่งนะ
อ่ะทีนี้พร้อมเลยยังครับพร้อมแล้วก็เดี๋ยวลุยกันต่อ
พร้อมครับ นติเซิร์ฟเลยครับ อ๋อ คนกันเองบอกมันๆเลยนะตีนะ
ได้ได้ ได้ได้ได้
เดี๋ยวมารับรางวัลด้วย
อ๋อเหรอจาก
อ่ะ
จากไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งครับ
มาเลยครับนติ
ขอบคุณน้ำด้วยขอบคุณน้ำจากพี่ชายผมด้วย
อ่ะเอามาเลยครับ
คนกันเองคนกันเอง
นะครับ ยังไม่ได้กินสักแก้วเลย